มาเปลี่ยนเฟือง ทดกำลังคลัตช์สตาร์ทนะครับหรือเฟืองสตาร์ท นี่นะครับ ไดก็ ไม่หมุนด้วยนะ เนี่ยผมว่าไดมันไม่หมุนด้วยนะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนไดสตาร์ทด้วยเนี่ยเฟืองเฟืองตรงนี้ที่มันสี สีจนหายไปเลยนะครับเนี่ยเป็นน่าน่าน่าจะเป็นที่ได ไดสตาร์ท เกิดอาการล็อกไม่หมุนหรือยังไงเฟืองตัวนี้ก็เลยเสียไปเลย รหัสนี้นะครับ เค ดับเบิลยู ดับเบิลยู ครับเกียร์ทดกำลังคลัตช์สตาร์ท เป็นตัวแบบนี้นะ นี่นะครับเดี๋ยวไปรื้อได ฝั่งโน้น ครับไดสตาร์ทก็เบอร์แปดสองตัวนะครับ สาเหตุที่เฟือง สตาร์ทเสียน่าจะเป็นที่ไดไม่หมุนนะครับ เฟืองก็เลย เกิดอาการ สีอยู่ตลอดเวลาก็เลยให้ทำให้เฟืองสึกหรอไปเดี๋ยวถอดไดนะ เปลี่ยนไดก่อน ไดสตาร์ทหรือมอเตอร์สตาร์ทก็ออกมาแล้วนะเห็นไหม เนี่ย เห็นการสึกหรอไหมครับ หายไปเลยนะที่ที่เฟืองมันปั่นรูดอยู่นะ หมุนไหมเนี่ย ไม่หมุนเลยนะครับน่าจะเป็นที่ตัวนี้ตาย ครับรหัสนี้นะครับ ประกอบเข้าไป ตอนประกอบสายไฟก็หันหน้าให้ถูกนะครับหัน ตามเดิมเข้ามาข้างในมันจะใส่ง่ายนะถ้าถ้ากลับทาง กลับไปฝั่งโน้นมันจะติดขัดนะ ต้องแบบนี้นะครับ ใส่ไดมาฝั่งนี้เรียบร้อยแล้ว ถ้าไดปกติเนี่ยมันจะหมุนได้อะนะอันเนี้ยหมุนได้อันนั้นตัวนั้นน่าจะถ่านหมดข้างในมีอาการขัดหรือลูกปืนแตกไม่รู้นะ ทำให้เฟืองทดเนี่ยเสียไปเลย ลองมาดูเฟืองทดตัวใหม่ว่าจะพอดีไหมนะ อันนี้สั่งมาใหม่นะครับ แก้ไข เปลี่ยนเฟืองก็ไม่ได้บันไดใช้ไม่ได้ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ หมุนดูพอดีนะครับพอดีเป๊ะเลย เพราะว่า ไดเจาะโรงงานนะ เดี๋ยวมาดูเฟือง ว่าจะสตาร์ทแววไหมนะถ้าถ้าเราเจาะเองอะจะเจาะไม่ได้สัดส่วนไม่ได้ศูนย์นะ มันจะสตาร์ทแววนะ อันนี้เปลี่ยนเฟืองใหม่อะไรใหม่ มาดูว่าจะสตาร์ทนิ่มไหม เดี๋ยวลองเดี๋ยวรอปิด ฝาแป๊บนึง ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับมาฟังเสียงไดนะครับว่าเหมือนเดิมไหมเปลี่ยนเฟืองทดไปแล้วเปลี่ยนไดสตาร์ทแล้ว โอ้ใช้ได้เลยนะครับ เหมือนของใหม่เลย ไม่แววนะครับ อีกทีอีกที อ่าเรียบร้อยนะครับเวฟร้อยสิบไอแก้ไข เฟืองทดเฟืองสตาร์ทไดสตาร์ทตาย ครับไดสตาร์ทตายทำให้เฟือง ทำให้เฟืองทดเสียไปด้วยนะนี่นะ ที่ทำให้เสียหายนี่นะครับมันล็อกข้างในเนี่ย แกนมันติดเฟืองพังเลย เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแนวทางนะครับ ที่มีเสียงดัง แก้ไขเรียบร้อย